บรรยากาศการรับสมัครการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีนครลำปางวันแรกเป็นไปอย่างคึกคัก ภายใต้มาตรการการคัดกรองโรคระบาดโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ในเช้าวันนี้นะครับที่บริเวณอาคารสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครลำปาง บรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีนครลำปางทั้ง 4 เขตการเลือกตั้งเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้สมัครเดินทางมายื่นใบสมัครรับเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องครับ พร้อมกับทีมงานของกลุ่มผู้สมัครที่มาคอยให้กำลังใจ และเตรียมออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ภายหลังที่ได้รับหมายเลขของผู้สมัคร ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาเล็กน้อยสำหรับผลการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครเรียงลำดับดังนี้นะครับ หมายเลข 1 ก็คือนายณรงค์พินทิสืบ กลุ่มความสุขนครลำปาง หมายเลข 2 นายนิมิตจิวสันติการ กลุ่มนครลำปาง หมายเลข 3 นายอภิชัยสัจชัย กลุ่มลำปางพัฒนา หมายเลข 4 นายกิติภูมินามวงศ์กลุ่มภูมิลำปาง และหมายเลข 5 ครับ นายปุณศิลป์มณีนันท์กลุ่มลำปางก้าวหน้าสำหรับการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง และนายกเทศมนตรีนครลำปางมีกำหนดระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณอาคารสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครลำปางครับ ทั้งนี้เทศบาลนครลำปางได้มีการจัดเตรียมศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น 3 อาคาร 7 สำนักงานช่างกองคลัง สำนักงานเทศบาลนครลำปาง ถนนจัดชัย ตำบลสบตุ๋ย อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ